สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องรักใสๆของนายข้างบ้านในตอนที่ 15-16 ให้ทุกคนฟังกันนะคะซึ่งเป็นตอนจบแล้ว ถ้าพร้อมเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ เมื่อออกมาข้างนอกนางเอกก็สะบัดมือจากจินรักพร้อมกับขอโทษ จินรักถามไหนบอกให้เขาช่วย ตอนนี้ไม่ใช่โอกาสที่ดีหรือไง ผมรู้ว่าคุณเหนื่อยเลยพูดไปแบบนั้น แต่คุณคงทำไม่ได้หรอกใช่ไหม คุณกับผมคงเป็นไปไม่ได้สินะ ถึงแม้คุณจะบอกว่าผมเป็นคนดี ไม่แน่ผมอาจจะเคยมีโอกาสมาก่อน แต่ผมพลาดไปแล้ว นี่ทำให้ผมเสียใจจนจะบ้าตาย จินรักบอกให้นางเอกไปขอให้พระเอกอยู่ต่อ เพราะไม่ว่าคุณจะพูดอะไร เขาก็ฟังทั้งนั้น พระเอกเข้ามาบอกให้จินรักพอได้แล้ว เขาทนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว จากนั้นก็พานางเอกไป พระเอกให้นางเอกไปรอข้างใน เขากับจินรักมีเรื่องที่ยังคุยกันไม่จบ นางเอกขอให้พระเอกพอแค่นี้ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเธอ เขาไม่ฟัง พระเอกมาหาจินรักบอกว่าเมื่อคืนเขาได้ยินสิ่งที่ทั้งสองคุยกัน เรื่องที่นางเอกขอให้จินรักช่วยเธอทำให้เขาจากไป และสิ่งที่จินรักบอกให้นางเอกไปกับเขา เพราะสำหรับเขาเธอเป็นทั้งหมดของเขา แต่สิ่งที่เธอต้องการคืออยากเห็นความฝันของเขาเป็นจริง ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันอีก เธอก็จะไม่เสียใจ พระเอกบอกว่าเขาเข้าใจความคิดของพี่ แต่แค่ทำเป็นไม่เข้าใจใจร้ายกับพี่ เพราะตอนนี้เขามองเห็นแต่เธอสำหรับคนอื่นเขาไม่สนใจ จินรักตอบว่าถึงแม้เขาจะเข้าใจความคิดของพระเอก แต่ตอนนี้พระเอกไม่เข้าใจความคิดของเขาแน่ เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าเข้าใจเขา นางเอกเห็นข้อความของซอยอนที่บอกให้พระเอกกลับไปสเปน เลยเปิดดูรูปซอยอนกับพระเอกที่ถ่ายด้วยกันก็รู้สึกเศร้า พระเอกเข้ามาบอกที่นางเอกคุยกับโดฮวีว่าพี่จินรักเป็นคนดี ถึงแม้เขาจะรู้ว่าหมายความว่าอะไร แต่ก็รู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่รู้ความอิจฉาจะกลายเป็นนิสัยไหม รู้ไหมอะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ นางเอกตัดสินใจบอกพระเอกว่าเธอไปสเปนไม่ได้ทำเอาพระเอกเศร้าแต่ก็บอกไม่เป็นไรเขาอยู่ที่นี่ก็ได้ นางเอกกลับบอกว่าไม่ได้หมายความอย่างนั้น เธอรู้สึกไม่มีความสุขเลย เพราะฉะนั้นเธออยากให้เราพอแค่นี้เถอะ พระเอกขอ อย่าผลักดันเขาออกไปจากเธออีก เขาได้ยินหมดแล้ว อย่าโกหกเลย นางเอกให้พระเอกลองถามใจตัวเองดีๆอีกครั้ง ไม่แน่มันอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ อาจเป็นเพราะเขาไม่สามารถมองข้ามคนที่ทุกข์ใจ และเธอก็ไม่ได้อยากได้ความเห็นใจแบบนั้น เธอเพิ่งเรียนรู้ว่าจะยอมรับตัวเอง อย่าทำให้เธอยอมแพ้อีกเลย อย่าทำให้เธอต้องทรมานอีก เธอไม่เชื่อใจคนที่เคยบอกว่าจะจากไป พระเอกอธิบาย แต่ตอนนั้นเขาคิดว่าตัวเองต้องการจากไปจริงๆ คิดว่าตัวเองต้องหยุดแล้ว นางเอกบอกงั้นตอนนี้ก็พอแค่นี้เถอะ พระเอกเข้าใจและขออยู่คนเดียว พระเอกเห็นข้อความที่ซอยอนส่งมาก็เข้าใจว่าทำไมนางเอกถึงพูดกับเขาแบบนั้น นางเอกก็ไม่เข้าใจถ้าทำแบบนั้นทำไม ดงฮุนบอกโดฮวีเขาไม่ชอบคนหลอกลวงและจินรักก็ไม่ใช่ผู้ชายอย่างที่เธอคิดฉะนั้นจบมันดีกว่าคนต่อไปอย่าวางแผนมั่วจนถูกเปิดโปงอีกนางเอกเห็นพระเอกยืนเศร้าก็ปิดผ้าม่านพระเอกเองก็ปิดเหมือนกันพระเอกมาหาจินรักเขามีเรื่องต้องเคลียร์จากนั้นก็พากันมาหาบกเล่นเอาเธอหัวใจละลายที่เห็นเอนริเก้ตัวเป็นๆอยู่ตรงหน้าพระเอกบอกกับบกเรื่องที่ฟุตบอลซอมบี้ของจินรักไม่เกี่ยวกับเอนริเก้แม้แต่นิดเดียวและที่มาก็เพื่อถ่ายรูปยืนยันว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบดงฮุนเห็นบกไปถ่ายรูปกับพระเอกก็รู้สึกไม่พอใจยิ่งเธอบอกให้พระเอกมาได้ตลอดเธอยินดีต้อนรับจากนั้นก็ชื่นชมในความหล่อของพระเอกทำให้ดงฮุนเคืองหล่อตรงไหนแล้วรีบไล่ให้พระเอกกลับไปพระเอกบอกกับจินรักว่านางเอกอยากให้เขาทำในสิ่งที่เธอต้องการทำให้จินรักโกรธที่เขาไม่รู้เหตุผลที่นางเอกทำแบบนี้เพราะนายเคยจากไปครั้งหนึ่งตอนนั้นนายก็ทิ้งเธอไปครั้งหนึ่งแล้วพระเอกบอกถ้าตอนนั้นเธอไม่ให้เขาไปเขาก็จะไม่จากไปถ้าเธออยากให้เขาอยู่เขาไม่มีทางจากไปแน่นอนทำไมความคิดของพี่กับเธอถึงได้ซับซ้อนขนาดนั้นแค่พูดในสิ่งที่อยากพูดมันยากมากหรือไงจินรักโกรธเลยต่อยพระเอกไปหนึ่งหมัดที่เขาไม่รู้อะไรเลยจินรักกับดงฮุนมาเห็นลุงฮงโดนเจ้าหน้าที่เทศบาลเอาตัวไปก็สงสัยเลยถามคุณนายคุณนายบอกเป็นเพราะปัญหาของตึกเลยโดนพาไปสอบสวนเพราะลุงฮงเป็นเจ้าของตึกตัวจริงทำเอาสองหนุ่มตกใจพระเอกรู้สึกว่าการที่จะเข้าใจใครสักคนถึงแม้มันจะเป็นเรื่องยากถึงแม้รักกันก็มีเรื่องที่ไม่สามารถทำได้ขณะที่นางเอกไม่กล้าเปิดม่านดูพระเอกเธอก็ได้ยินเสียงกริ่งเธอเปิดประตูออกไปก็ตกใจที่เห็นพระเอกมาในมาดใหม่วันนี้เขาอยากมาขอความรู้จากคุณครูดงมีจากนั้นก็พาเข้าไปส่องในห้องของเขาเขาอยู่คนเดียวมาหลายวันรู้สึกอึดอัดเลยอยากมาฟังความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ถ้าเขาอยากอยู่บ้านเป็นเวลานานต้องเตรียมอะไรบ้างนางเอกเห็นพระเอกดูจริงจังเลยขอโทษเรื่องคืนนั้นเธอทำเกินไปหน่อยเมื่อเห็นพระเอกยังคงส่องไม่เลิกเลยตะโกนเสียงดังฉันขอโทษค่ะทำเอาพระเอกตกใจและขอให้ช่วยวิเคราะห์สักหน่อยพระเอกถามคุณได้อ่านข้อความที่ซอยอนส่งมาใช่ไหมนายบอกว่าตัวเองจะไม่แอบอ่านเด็ดขาดนางเอกเลยยอมรับพระเอกรู้ว่านางเอกเห็นรูปที่เขาถ่ายกับซอยอนแล้วคงโกรธและเหตุผลที่หัวร้อนแบบนั้นเป็นเพราะหึงพวกเราเป็นแฟนกันจริงๆอิจฉาทะเลาะกันโกรธกันและไม่ติดต่อกันแต่ก็ยังคิดถึงกันเขาพูดถูกใช่ไหมพระเอกตัดพ้อขอร้องให้อยู่ต่อสักครั้งไม่ได้หรือไงเมื่อเห็นนางเอกยังไม่ยอมพูดเลยบอกดูท่าทางแล้วเขายังคงต้องอยู่แต่บ้านอีกสักพักจากนั้นก็ขอบคุณที่วันนี้นางเอกให้ความรู้หลายวันผ่านไปพระเอกยังคงอยู่แต่บ้านเล่นเกมทำกับข้าวอ่านหนังสือจนเขารู้สึกโคตรเบื่อสุดๆขณะที่นั่งนอนเซ็งอยู่ก็มีคนมากดกริ่งเมื่อเห็นเป็นนางเอกก็แปลกใจนางเอกพยายามกดรัวๆแต่พระเอกก็ยังไม่เปิดเธอเลยคิดจะเตะแต่เปลี่ยนใจแกล้งออดอ้อนว่าป่วยคงต้องไปหาหมอแล้วพระเอกก็ยังไม่ยอมใจอ่อนนางเอกเลยใช้มุกเด็ดบอกว่าเขาลืมหมวกไว้พระเอกกลับรู้ทันหมวกหมีแพนด้าอยู่ที่สเปนตั้งนานแล้วมันนั่งเครื่องบินกลับมาได้ด้วยหรอแต่เธอใส่หมวกแล้วดูน่ารักมากเมื่อพระเอกไม่ยอมเปิดประตู นางเอกเลยต้องงัดไม้ตายบอกว่าเธอลืมต้นฉบับไว้ในห้องของแทจุนพระเอกเลยค่อยๆส่งต้นฉบับให้ทำให้นางเอกหงุดหงิดและเข้าใจความรู้สึกว่าการยืนอยู่หน้าประตูที่เปิดไม่ได้ทำได้เพียงแค่กลับไปเพียงลำพังเป็นแบบนี้เองนางเอกจึงมารอพระเอกหลังเขาทำงานเสร็จทำให้เขาสงสัยเธอรู้ได้ยังไงว่าเขามาที่นี่นางเอกก็เหมือนอ่านความคิดเขาได้จนเขาแปลกใจเดี๋ยวนี้เธอเก่งขึ้นเยอะแต่ก็พยายามไม่ใจอ่อนนางเอกเอานิ้วมาชี้ที่หน้าผากพระเอกเหมือนที่เขาเคยทำกับเธอแต่เขาก็ยังคงงอนอยู่ไปนั่งดูหนังก็แกล้งนั่งสห่างแต่ไม่นานก็ค่อยขยับเข้าไปใกล้ๆและซบที่ไหล่อย่างน่าเอ็นดูจนนางเอกแอบยิ้มจากนั้นก็ชวนกันมาดื่มนางเอกเห็นเขาอารมณ์ดีก็ยอมรับว่าเธอหึงนี่เป็นครั้งแรกที่เธอโมโหใส่ใครสักคนเลยนะพระเอกเลยยั่วไม่เชื่อหรอกคุณโมโหใส่เขาบ่อยมากนางเอกยอมรับและเธอก็เพิ่งเข้าใจว่าที่แท้เธอชอบคนนี้มากเพราะชอบเลยโกรธเพราะกลัวใจเขามีคนอื่นเลยหึงในที่สุดเธอก็เข้าใจพระเอกยอมรับเขาก็เป็นแบบนั้นถึงขั้นต่อยกับพี่จินรักที่จริงพี่เขาคงอยากต่อยหน้าพระเอกมานานแล้วพี่เขาเป็นคนดีนี่คงเป็นครั้งแรกที่ทะเลาะกับคนอื่นเพราะความหึงนางเอกสัญญาเธอจะไม่ทำแบบนั้นอีกเพราะตอนที่พระเอกไม่ออกจากบ้านเธอเลยเข้าใจว่าการไม่ได้เจอกันเป็นสิ่งที่ทรมานที่สุดพระเอกแซวตอนที่คุณบอกรักดูดีมากเลยนะนี่ถือเป็นการบอกรักใช่ไหมทำเอานางเอกไปไม่เป็นด้วยความเขินพระเอกเลยบอกรักนางเอกและจะอยู่ข้างเธอโดยไม่มีเงื่อนไขต่อไปเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเขาอยากเป็นคนที่เธอต้องการคนที่ไม่มีวันจะเปลี่ยนไปเด็ดขาดทำให้นางเอกยิ้มออกมาอย่างมีความสุขและทั้งสองก็ชนแก้วกันพระเอกรู้สึกว่ารสชาติไม่เหมือนตอนที่กินที่ทะเลทั้งสองเลยพูดพร้อมกันเราไปเที่ยวกันเถอะน้องแฟนคลับก็ไม่ยอมแพ้ปล่อยภาพนางเอกกับจินรักและข่าวลือเรื่องครูสอนภาษาว่าเป็นเพราะนางเอกครูถึงโดนบังคับให้ย้ายออกไปจินรักเห็นภาพก็ไม่สบายใจที่เขามีส่วนทำให้นางเอกเกิดปัญหาขึ้นพระเอกเห็นข่าวก็รีบมาหานางเอกแต่ก็เจอจินรักที่รออยู่ พระเอกให้นางเอกดูข่าวและขอโทษที่ทำให้เธอเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้วแต่เขาจะอยู่ข้างเธอพวกเราไปเที่ยวกันเถอะนางเอกบอกตอนนี้เธอไม่อยากไปแล้วเธอรู้แล้วว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเธอไม่อยากทำเรื่องซ้ำแบบเดิมเธออยากออกเดินทางด้วยความสุขจริงๆตอนนี้คงไม่ได้พระเอกบอกตอนนี้ไม่เหมือนกันเขาจะไม่ยอมให้เธอเจอเรื่องเลวร้ายอีกจากนั้นก็ถามว่าเขาจะพาเธอไปที่ที่เธอจะไม่รู้สึกลำบากถ้าเธอเชื่อใจและไปกับเขาพระเอกพานางเอกมาเจอกับเหล่าแฟนคลับแฟนคลับผู้หญิงคนนึงเห็นนางเอกก็ไม่พอใจลุกขึ้นออกไปจนเดินชนนางเอกเขาทำให้นางเอกนึกถึงเรื่องสมัยมัธยมอีกครั้งที่เพื่อนพากันต่อว่าจนเธอล้มหมดสติโดฮวีก็ไม่สนใจเธอน้องแฟนคลับถามพระเอกมันเกิดอะไรขึ้นนางเอกคิดมันช่างเหมือนตอนนั้นที่โดฮวีถามแบบนี้กับครูสอนภาษาถ้าตอนนั้นครูเล่าความจริงออกมาชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปไหมนะน้องแฟนคลับถามทำไมพี่ถึงทิ้งความฝันการ์ตูนที่รอคอยมาตั้งนานช่วยบอกหน่อยนางเอกคิดหากตอนนั้นโดฮวียอมยืนข้างเธอชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปไหมและถ้าเป็นแบบนั้นเธอคงไม่ได้พบพระเอกแล้วสินะพระเอกหันไปมองนางเอกด้วยความเศร้าและบอกแฟนคลับเขาจะทำการ์ตูนแอนิเมชันต่อและเขาจะกลับสเปนนางเอกได้ฟังก็น้ำตาไหลทำให้เหล่าแฟนคลับดีใจ พระเอกบอกแต่ที่เขากลับไปสเปนไม่ใช่เพื่องานแอนิเมชันเขาทำแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้เขาเข้าใจว่าทุกคนหวังดีอยากให้เขาทำตามความฝันตอนนี้เขารู้ดีว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตพระเอกมองไปที่นางเอกตอนนี้มีเพียงเธอที่ยืนอยู่ตรงหน้าและความรักของเขาคือสิ่งสำคัญที่สุดเขาไม่อยากพลาดมันไปนางเอกตื้นตันจนน้ำตาซึมที่เขาปกป้องเธอแต่น้องแฟนคลับก็ยังไม่เลิกชี้ไปที่นางเอกเพื่อผู้หญิงคนนี้ที่มีอะไรกับนักเขียนเว็บตูนทำให้คุณเสียความรักตอนนี้ยังอยากเสียงานไปอีกพระเอกเลยต่อว่าที่เธอไม่เข้าใจกระจายข่าวปลอมและด่าคนอื่นทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์คนที่สำคัญมากสำหรับผมต้องเสียใจกับข่าวปลอมนั้นพวกคุณคิดว่าผมจะจากไปได้หรอดังนั้นผมจะไม่จากไปจนกว่าทุกคนจะหยุดสิ่งที่ทำอยู่พูดจบพระเอกก็พานางเอกไปพระเอกขอโทษที่พานางเอกไปที่นั่นนางเอกบอกอย่าคิดมากที่นั่นทำให้ความทรงจำในอดีตที่อยู่กับฉันตัดขาดได้ในที่สุดตอนนี้เธอไม่เป็นไรแล้วจริงๆจากนั้นนางเอกก็ชวนพระเอกไปเที่ยวเราหนีไปเที่ยวกันเถอะหนีความจริงที่วุ่นวายพระเอกคิดว่านางเอกไม่เข้าใจเขาผมไม่ได้เป็นคนประเภทที่เจอปัญหาแล้วหนีนะผมชอบแก้ปัญหาโดยตรงนางเอกทำเสียงเข้มรู้ไหมว่าการที่ผู้หญิงชวนไปเที่ยวมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยอย่าให้พูดในสิ่งที่อยากพูดไม่ใช่หรอฉันอยากไปเที่ยวแล้วค่ะคุณแค่ตอบตกลงก็พอพระเอกเลยออนในเมื่อเป็นการหนีเที่ยวก็ไปไกลๆดีกว่าครับนางเอกเลยจับแขนพระเอกพาไปเที่ยวหน่อยทำเอาพระเอกยิ้มด้วยความดีใจด้านดงฮุนกับบก.ก็มัวแต่แตกยิ้มให้กันจนไม่ได้สนใจเรื่องที่จินรักกำลังพูดแต่พอจินรักบอกว่าอยากแก้ไขเนื้อเรื่องรักใสๆของนายข้างบ้านเธอก็ของขึ้นทันทีจินรักเสนอนิยายความรักเรื่องใหม่บก.กับดงฮุนได้ฟังก็รู้สึกคุ้นๆเหมือนเรื่องของพวกเขาสองคนจึงเผลอพูดพร้อมกันนี่เราคือความรักใช่ไหมจากนั้นทั้งคู่ก็ส่งสายตาปิ๊งให้กันพระเอกกับนางเอกก็เที่ยวดูปราสาทที่มีเรื่องราวความรักให้จดจำและดูเหมือนว่าคนที่เป็นไกด์ก็เป็นเหมือนเดิมพระเอกตั้งคำถามระหว่างขอโทษขอบคุณฉันรักคุณนางเอกชอบคำไหนที่สุดเธอตอบชอบทั้ง3คำพระเอกให้นางเอกดูแต่ละประโยคจาก3คำนี้นางเอกเลยขอบคุณพระเอกแม้เธอจะผลักไสหลายครั้งแต่เขาก็ยังอยู่ข้างเธอพระเอกก็พยายามลุ้นให้บอกฉันรักคุณแต่นางเอกกลับแกล้งบอกขอบคุณนะคะที่ทำให้ฉันตกหลุมรักตัวเองทำเอาพระเอกเซ็งสุดๆพระเอกบอกขอโทษที่ไม่ได้มาหาคุณให้เร็วกว่านี้ขอบคุณที่ทำให้ผมตกหลุมรักผมรักคุณครับจากนั้นก็เข้าไปจูบหน้าผากและดึงเธอมากอดด้วยความรักดงฮุนบอกจิ้นรักว่าโดฮวีช่วยแก้ข่าวให้นางเอกเรื่องสมัยมัธยมว่าไม่เป็นเรื่องจริงไม่ว่าเธอจะจงใจเข้าหาพี่หรือรังแกนางเอกแต่ผู้หญิงคนนี้ก็เคยรักพี่อย่างจริงใจไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่ดีสักหน่อยโดฮวีเดินมาได้จังหวะพอดีจินรักเลยเตือนให้เธอรักษาเพื่อนที่คอยเคียงข้างเธอตอนนั้นให้ดีพูดจบทั้งสองก็แยกจากกันคนละทางส่วนพระเอกก็นั่งร้องเพลงที่บอกถึงความในใจให้นางเอกฟัง นางเอกจึงเอารูปที่เธอถ่ายเขาให้ดูและบอกตอนนี้คุณเป็นโลกทั้งใบของฉันนี่คือคำสารภาพรักของฉันค่ะขอบคุณที่เป็นโลกทั้งใบให้กับฉัน ฉันรักคุณค่ะ พระเอกได้ฟังก็ซึ้งจนน้ำตาไหลเกือบร้องไห้ หาว่าพูดผิด คุณเป็นโลกทั้งใบของผมต่างหาก ถ้าคุณพูดคำสารภาพที่ทรงพลังแบบนี้ งั้นคำสารภาพของผมเมื่อกี้ก็กระจอกไปเลยสิ นางเอกถาม หลังจากนี้คุณจะยอมเป็นโลกทั้งใบของฉันตลอดไปใช่ไหม พระเอกพยักหน้า ผมยินยอมครับ นางเอกบอกเธอจะรอจนกว่าความฝันของเขาจะเป็นจริง แล้วกลับไปอยู่ข้างๆเธอ เธอจะรอเขาตลอดไป พระเอกขอให้นางเอกอย่าพูดเรื่องการจากไปหรือรอแบบนี้ เราแค่คิดเรื่องเราสองคนก็พอ นางเอกพยักหน้า วันต่อมาพระเอกก็มานอนเขียนจดหมาย นางเอกเลยแกล้งจักกะจี้แล้วแย่งมาดู พระเอกแย่งคืนจนทั้งคู่ได้สบตากันทำเอานางเอกเขิน พระเอกเห็นนางเอกหลับก็ห่มผ้าให้ยังห่วงใย นางเอกตื่นมาเห็นพระเอกหลับก็คิดถึงเรื่องราวที่เขาเข้ามาในชีวิตเธอทำให้เธอเดินหน้าต่อไป นางเอกเอาผ้าห่มห่มให้พระเอกอย่างห่วงใยเช่นกัน1 ปีต่อมานางเอกเข้ามาทำงานในบริษัท หลังเลิกงานก็บังเอิญเจอกับจินรักที่เข้าสำนักพิมพ์ จินรักถามนางเอกว่าพระเอกอยู่สเปนจริงๆหรอ เขาคุยแชทกวนผมวันละหลายรอบเลยทำไมถึงได้วุ่นวายขนาดนี้ แล้วก็ถามถึงแต่เรื่องของคุณที่ห้องเรียนทำอาหารวัตานาเบะก็กำลังจัดเลี้ยงฉลองให้กับคุณลุงฮงกับคุณนายที่คบกันครบรอบ1 ปีนางเอกกับวัตานาเบะเลยทำเค้กให้พวกเขาทั้งสองคน ขณะที่ทุกคนกำลังฉลองกันบก.ก็มาร่วมแจมด้วย เพราะตอนนี้ถ้าจะย้ายมาอยู่ที่ห้อง 404 หลังจากที่รู้จักคุณนายว่าที่นี่ไม่ต้องจ่ายค่ามัดจำก็ทำให้เธอดีใจ ดงฮุนจึงรีบจับมือไปนั่งจินรักเลยโดนไล่เพราะทั้งคู่อยากจะสวีทกันวาตานาเบะบอกกับทุกคนว่าเขาต้องไปแล้ว เขาจะไปเรียนทำอาหารที่ประเทศอื่น เขาให้ของขวัญกับนางเอกที่นำโชคลาภมาให้ทำให้นางเอกคิดถึงตอนที่เธอเจอวาตานาเบะความสุขที่พวกเขาเคยมีร่วมกันหลังจากเห็นทุกคนกินข้าวกันอย่างมีความสุขทำให้นางเอกคิดถึงพระเอกนางเอกกลับมาอ่านจดหมายของพระเอกเขาบอกให้เธอรอเขาอีกหน่อยทำเอานางเอกเซ็งที่อีกหน่อยของเขาคืออีก1 ปี 3 เดือนแบบนี้จะเรียกว่าอีกหน่อยได้ยังไง อย่างนี้เรียกว่าต้องรออีกนานมากนางเอกจึงคิดจะไปหาเขาที่สเปนจึงโทรขอลางานกับรุ่นพี่แต่ก็ต้องตกใจมาเห็นพระเอกยืนอยู่แต่พอมองอีกครั้งกลับไม่เจอทำให้นางเอกคิดว่าเธอคงตาฝาดไปแล้วดูเหมือนเธอคงต้องไปสเปนแล้วจริงๆเพราะคิดถึงเขาจนถึงขั้นเห็นภาพหลอนแต่เพื่อความแน่ใจดูอีกทีแล้วกันคราวนี้เห็นพระเอกยืนยิ้มให้ทำให้เธอตกใจขอส่องชัดๆอีกทีพระเอกใช้มือชี้เขาเห็นนะว่าเธอแอบส่องอยู่ทำเอานางเอกตกใจจนกล้องตกพื้นนางเอกรู้ว่าเธอคงไม่ได้ตาฝาดหรือเห็นภาพหลอนจึงรีบออกไปและออกมาเจอกับพระเอกที่ยืนอยู่นี่ไม่ใช่ความฝันพระเอกตอบไม่ใช่หรอกเขาเพิ่งมาถึงเกาหลีก็ตรงหลิงมาหาคุณเลยนะนางเอกดีใจเดินเข้ามาหาพระเอกค่อยๆดึงเธอมาจูบด้วยความคิดถึงแล้วทั้งคู่ก็จูบกันด้วยความรักที่มีให้กันอย่างแสนหวานจินรักเจอสาวที่ชอบเก็บตัวในบ้านมาทำงานกับเขาส่วนดาวฮวีก็เจอหนุ่มเศรษฐีที่มาตามหาฝันคนใหม่ ลุงฮงกับคุณนายก็รักกันหวานชื่น วาตานาเบะก็เตรียมเก็บข้าวของ ดงฮุนกับบอกอก็เป็นคู่รักที่หวานชื่นมื่น ด้านนางเอกก็วิ่งจูงมือกับพระเอกอย่างมีความสุข โดยมีหนุ่มข้างห้องวิ่งตามมา แม้คุณเปลี่ยนโลกคนเดียวไม่ได้ แต่สามารถเปลี่ยนโลกให้คนอื่นได้ โลกที่อบอุ่นสดใสและสงบสุข ถ้าทุกคนสร้างโลกที่อบอุ่นเพื่อใครสักคนหนึ่งได้ จากหนึ่งคนก็จะกลายเป็นหลายสิบคน แล้วโลกใบนี้ก็จะสวยงามยิ่งขึ้นเหมือนความรักของพวกเขาทั้งสองคน ก็จบบริบูรณ์แล้วนะคะสำหรับเรื่องรักใสๆของนายข้างบ้าน ฝากติดตามซีรีส์เรื่องต่อไปของ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ